ที่บริเวณลานน้ำตกคลองญวนชวนรัก นายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลนครนครสวรรค์ทันตแพทย์สมยศ ณ ลำเลียงรองประธานสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ในฐานะประธานหอการค้าจังหวัดนครสวรรค์ นางสุภาพรแตงนาราสมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ในฐานะนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมและร้านอาหารจังหวัดนครสวรรค์ ได้ร่วมกันมอบเงินและบัตรกำนัลให้แก่ผู้ชนะเลิศในการประกวดตั้งชื่อพื้นที่พัฒนาร่องน้ำด้านในเกาะญวนและผู้โชคดีที่ร่วมให้คะแนนโหวตชื่อคลอง โดยชื่อที่ชนะเลิศได้รับคะแนนโหวตสูงที่สุดจากชื่อที่มีผู้ส่งเข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ชื่อก็คือชื่อคลองญวนชวนรักที่มีความหมายว่าคลองและพื้นที่บริเวณเกาะญวนเป็นพื้นที่และลำน้ำที่รับน้ำที่ผ่านระบบบำบัดน้ำเสียของเทศบาลก่อนปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติดังนั้นส่วนหนึ่งจึงมีความเกี่ยวข้องกับแนวทางในการรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันเห็นถึงความสำคัญและร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ โดยที่นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์เปิดเผยว่าจากการที่เทศบาลนครนครสวรรค์ได้มีการพัฒนาพื้นที่ร่องน้ำด้านในเกาะญวนมาโดยตลอดทั้งการก่อสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมการปรับปรุงพื้นที่โดยปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวเป็นแหล่งน้ำที่รับน้ำที่ใช้แล้วจากชุมชนที่ผ่านระบบบำบัดน้ำเสียของเทศบาลก่อนจะปล่อยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งน้ำเสียจากครัวเรือนชุมชนโรงงานสถานประกอบการที่อาจจะก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำทั้งในเรื่องของสีความสกปรกและกลิ่นมีปริมาณเฉลี่ยมากกว่า สามหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน และทั้งนี้เทศบาลนครนครสวรรค์ได้ทำการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียเพื่อบำบัดน้ำเสียเหล่านั้นอีกทั้งยังได้นำน้ำที่ผ่านระบบบำบัดน้ำเสียไปใช้ประโยชน์ต่างๆทั้งการรดน้ำต้นไม้ภายในอุทยานสวรรค์เกาะกลางเติมน้ำเข้าสู่อุทยานสวรรค์เพื่อรักษาระดับน้ำล้างทำความสะอาดถนน และซึ่งจากการดำเนินการที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สภาพแวดล้อมดังกล่าวทำให้ที่ผ่านมาเทศบาลนครนครสวรรค์ได้รับเกียรติในการพิจารณาได้รับรางวัลกิตติคุณต่างๆและปัจจุบันเทศบาลนครนครสวรรค์ก็กำลังดำเนินการพัฒนาร่องน้ำด้านในเกาะญวนให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสถานที่ออกกำลังกายและสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคต
นะครับ แล้วก็ชวนเนี่ยก็เป็นชวนเชิญให้มารักรักก็รักษาสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็เป็นความหมายของเขานะครับ ก็อยากจะอันเนี้ยเป็นการที่บำบัดน้ำนะครับ ที่ในครัวเรือนของเราเนี่ยเสร็จแล้วก็บำบัดเสร็จแล้วก็ปล่อยลงในคลองนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ โชว์ว่าเรารักษาสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงนะครับเราเอาปลาคาร์ฟมาปล่อยให้ให้ชมด้วยว่าเราสามารถเลี้ยงปลาคาร์ฟจากน้ำที่เราบำบัดแล้วตรงนี้นะครับแล้วก็เราอยากจะเชิญชวนเนี่ยให้ทุกท่านเนี่ยมารักษาสิ่งแวดล้อมกันนะฮะพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์หมดเป็นโซลาร์เซลล์หมดนะก็เลยได้ชื่อว่าคลองญวนชวนรักอันนี้ก็สมกับที่ หลายๆท่านได้โหวตให้ตรงนี้คิดว่าตรงนี้ ในอนาคตก็เป็นชื่อที่คงจะเรียกติดปากกันคลองญวนชวนรักแล้วก็เกาะญวนปากน้ำโพนครสวรรค์
ครับหลังจากมีชื่อ
ไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่า ส่วนที่ อีกด้านหนึ่งที่กำลังทำเป็นเขื่อนอยู่ก็คงจะเสร็จประมาณกลางปีนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีอาจจะมีท่าเรือมีแพมีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนนี้ก็แล้วก็ในปีหกห้าจะได้เกาะนะครับเขื่อนรอบเกาะนะฮะในเป็นลู่วิ่งต่างๆอะไรลู่จักรยานอะไรต่างๆเข้ามาเพิ่มแล้วก็สามารถที่จะมาออกกำลังกายได้ในส่วนนี้